ครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ ผมผู้ช่วยทอกนะครับจะมา เล่าเรื่อง การเร่งกำไรแบบ อีกแบบหนึ่งนะครับที่ ก็หลังจากที่ทุกท่านทราบดีนะครับที่ได้โชว์ไปคราวที่แล้วนะครับเป็นตัวอย่างให้เห็น การตกแบบอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือตกแบบแผนอสังหานะครับแล้วก็ขึ้นแบบตราสารทุนไทย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ในขั้นแรกนะครับผมก็ต้องขออธิบายฟังก่อนนะครับว่า แผนที่ผมเลือกใช้นะครับที่ผ่านมาก็คือแผนอสังหานะครับเหตุผลที่ใช้เนี่ยก็ได้เล่าไปใน episode 2นะครับของ การสัมมนาเร่งกำไรกบข.นะครับในเดือนเมษายนนะครับซึ่งผมบอกว่าผมลงทุนกระจายความเสี่ยงไปหลายๆสินทรัพย์นะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่กบข.เนี่ยเปิดแผนอสังหาแล้วผมก็สนใจนะครับแล้วก็เลยใช้กบข.เนี่ยลงตรงนี้นะครับซึ่งส่วนการลงทุนในหุ้นตราสารทุนนะครับก็ผมก็ใช้ พอส่วนตัวนะครับหลายๆอย่างก็กระจายกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลทีนี้ ประเด็นอยู่ที่ว่า ในช่วงที่ผ่านมานะครับมีบางช่วงบางจังหวะบางตอนนะครับที่ มันเกิดการขึ้นลงของแผนที่มันไม่เท่ากันนะครับ การดับแรกนะครับขอทุกท่านทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า แผนที่เราเห็นเนี่ย แผนหลักแผนอะไรพวกนี้นะครับแผนที่เราเพ่งเล็งเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ2แผนนะครับก็คือ แผนตราสารทุนไทยตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับแผนตราสารทุนไทยนะครับ ซึ่งแผนตราสารทุนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะ มีแนวโน้มขึ้นลงเนี่ย กับพวกเซ็ตนะครับจะเซ็ต ธรรมดาเซ็ต50เซ็ต100ก็แล้วแต่คนที่จะชอบสังเกตนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแผนอสังหาเนี่ย ก็จะขึ้นลง กับไอ้กราฟตัวนี้นะครับ PF Lead นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ย ในช่วงวันที่5 เมษายนนะครับ5 พฤษภานะครับ ในช่วงเวลา15นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนแผนในช่วงบ่ายนะครับพักเที่ยงเอ๊ะเห็นหุ้นนะลงแรงมากเลยนะครับลงกันแบบ เนี่ยครับลง ประมาณลบ28 จุดแล้วทีนี้ผมก็มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแผนต่างๆนะครับเห็นไหมครับเห็น แผนตรงนี้นะครับลงเนี่ยประมาณ 2-3% นะครับ ทำไม เห็นไหมครับลบเยอะส่วนอสังหาเนี่ยลบแค่ไม่ถึง 1% นะครับลบ 0.36 นะครับ ทีนี้ก็เลยมองว่าเฮ้ย ก็เป็นไปได้ว่าเดี๋ยวตอนตกนะครับมันจะ ในอนาอีก2วันข้างหน้าเนี่ยแผนที่กบข.ประกาศเนี่ย แผนพวกตราสารทุนไทยนะมันจะต้องลงเยอะแน่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผม เดี๋ยวดูนี่นะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนแผนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนแผนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอช่วงบ่ายนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ตกลงไปต่อนะครับ ปิดตลาดในวันที่5เนี่ย คือลบ 33% นะครับ ลบ 33% ตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ว่าการเปลี่ยนแผนการลงทุนเนี่ย มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ การเติบโต การลดลงไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยผมได้อธิบายไว้ใน episode 2หรือ3เนี่ยครับ อยากให้ทุกท่านไปดูนะครับว่าการเปลี่ยนแผนมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ การปรับสมดุลการอะไรพวกเนี้ยซึ่งบางอย่างท่านอาจจะต้องศึกษาหรือว่าผมอธิบายอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับ ก็อยากให้ท่านไปดูนะครับ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่มาพูดซ้ำอีกนะครับ เอาล่ะ ทีนี้สิ่งที่ผมทำคืออะไรนะครับ สิ่งที่ผมทำเพื่อการเร่งหน่วยลงทุนนะครับ วิธีของผมก็คือในเมื่อมันตกไม่เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับ มันตกไม่เท่ากัน เราคิดว่าในช่วงบ่าย2บ่าย3ก่อนที่จะเปลี่ยนแผน ซึ่งมันจะหมดเขตเวลา 15:30 นะครับ ช่วงนี้นะครับ เวลาตาบอดเนี่ย ผมก็ใช้วิธีเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเป็นอสังหาเนี่ยเดิมเนี่ยมีอยู่ 100% นะครับ แล้วผมก็แบ่งไปเป็น 30% มาเป็นตราสารทุนไทยนะครับ ทีนี้ถามว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดมันลงไปต่อล่ะนะครับ แผนสำรองของผมก็คือ เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มอีก 20% นะครับ ถ้าสมมุติว่าแผนตราสารทุนไทยเนี่ยมันตกลงไปต่อนะครับ แต่บังเอิญว่าหลังจากนั้นเนี่ย มันก็เด้งขึ้นมานะครับ พอวันที่5นะครับ เห็นไหมครับว่ามันลงเยอะนะครับ นี่เห็นไหมครับ พอวันที่6นะครับ มันก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่าพอตอนเด้งเนี่ยแผนอสังหาเนี่ยมันก็ขึ้นน้อยด้วยนะครับ หลังจากที่ผมมาสังเกตมาสักพักรู้สึกว่าแผนอสังหามันขึ้นลงช้านะครับ แล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ พวกเซ็ตเนี่ยพวกตราสารทุนไทยเนี่ยบวกกันโอ้โห 1% ขึ้นไปนะครับเนี่ยครับ พอตอนที่มันตกเห็นไหมครับ ตอนที่ตกเนี่ยแผนอสังหาตกนิดเดียวนะครับ พอตอนขึ้นมันก็ขึ้นนิดเดียวเห็นไหมครับขึ้นนิดเดียว ทีนี้เนี่ยไอ้ช่วงที่เราเปลี่ยนมาเป็นพวกนี้ 30% เนี่ยเห็นไหมครับ 30% ที่ผมเปลี่ยนเนี่ยมันตกนิดเดียวนะครับ แต่ตอนที่ขึ้น 30% ที่ขึ้นเนี่ย ขึ้นขนาดนี้นะครับ สิ่งที่ผมทำผมก็คือ ในวันที่6นะครับ ผมก็เปลี่ยน 30% เนี่ยกลับไปเป็นอสังหาเหมือนเดิมนะครับ คือการเล่นกำไรคือ safe safe ก็พอนะครับ ถามว่าถ้าอสังหามันดันโต อันนั้นก็เป็นความเสี่ยงนะครับ หรือว่าหุ้นตราสารทุนไทยตกลงไปต่อเนี่ย อันนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเพิ่มนะครับ แต่บังเอิญว่าเปลี่ยนแค่ 30% เนี่ย แล้วหุ้นก็ขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนกลับนะครับ พอเปลี่ยนกลับเนี่ยก็ถือว่าจบรอบของผมนะครับนะนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้คือที่แคปมาจาก แอปกบข.นะครับ อันนี้วันที่5เปลี่ยนสีแป๊บนึง อันนี้วันที่5นะครับ อันนี้ก็วันที่น่าจะวันที่6นะครับ เห็นไหมครับว่าเงินเนี่ยมันลดลงนะครับดูที่จำนวนเงินลดลงนะครับ แต่หลังจากที่เปลี่ยนแผนที่ผมบอกว่าหน่วยลงทุนเป็นไงครับเห็นไหมครับ หน่วยลงทุน มากขึ้น ส่วนแผนหลักนะครับเห็นไหมครับแผนหลัก คงที่นะครับคงที่ เพราะตรงนี้เราเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้วิธีคิดยังไงนะครับ อธิบายซ้ำอีกทีนึงนะครับแต่อันนี้เป็นกระบวนการ เมื่อเล่ามาสักครู่นะครับข้างต้นเนี่ยเป็นการเล่าคือการสังเกตแล้วก็การเปลี่ยนแผนนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยอยากให้ท่านตั้งใจแล้วก็ ถ้าใครจะเอาเครื่องคิดเลขเอาปากกามาจดก็จะดีมากนะครับจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจการเปลี่ยนแผนการลงทุนนะครับ อันนี้จะเป็นการอธิบายกระบวนการบางอย่างกระบวนการคำนวณนะครับเอาละ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องไป เอาหน่วยลงทุนที่เขาประกาศมาก่อนนะครับเนี่ยหน่วยลงทุนที่กบข.ประกาศนะครับซึ่งจะย้อนหลัง2วัน จำได้ครับวันที่5เนี่ย วันที่5นะครับ หน่วยอันนี้ผมจะคิดเฉพาะที่เปลี่ยนแผนนะครับส่วนที่เป็นแผนหลักที่มันเปลี่ยนแผนไม่ได้ผมไม่เอามาคิดนะครับเอาแค่ส่วนนี้นะครับเนี่ย หน่วยลงทุนเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้นะครับวันที่5เนี่ยมี 20,700 กว่านะครับก็คือตัวนี้ พอประกาศวันที่5ประกาศหน่วยลงทุนนะครับแผนอสังหาผมเนี่ย ก็คือราคาตรงนี้ เอาราคาตรงนี้คูณกับหน่วยตรงนี้นะครับ เอาราคาตรงนี้คูณกับหน่วยตรงนี้ นะครับก็จะได้ยอดเงินตัวนี้ เดี๋ยวเพิ่มเส้นสีแป๊บนึง ก็คือราคาตัวนี้นะครับ เอ๊ะทำไมมันไม่ เอาใหม่ นะครับก็ได้เส้นสีตัวนี้ 470,000 นะครับแล้ว 470,000 ตัวเนี้ยก็จะแบ่งออกมาเป็น 30% นะครับ 30% เนี่ยยังอยู่ในแผนหลักก็คือ 300,000 กว่านะครับ กับอีก3ไปพูดผิดนะครับ 70% เนี่ยยังอยู่ในอสังหาตามเดิมส่วนอีก 30% ตรงเนี้ยถูกเปลี่ยนไปเป็นแผนตราสารทุนไทยนะครับ เปลี่ยนแผนตราสารทุนไทย หรือที่เราเรียกว่าหุ้นนะครับหุ้น นะครับ ทีนี้พอเปลี่ยนเป็นหุ้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาจำนวนหน่วยอันนี้คือเงินนะครับอันนี้คือเงินเมื่อนำเงินเนี่ยมาแปลงเป็น หน่วยลงทุนนะครับ ก็จะได้เป็นว่า 303,000 นะครับหารด้วยจำนวนแผนอสังหาเนี่ยก็จะยังเป็นหน่วยลงทุนนี้ นะครับ ส่วนเงินที่แบ่งมา 30% เนี่ยคิดเป็นเงินก็คือ 140,000 นะครับหารด้วยจำนวนหน่วยลงทุนตรงนี้ ตราสารทุนที่กบข.ประกาศนะครับก็จะได้จำนวนหน่วย 6,000 นะครับ 6,124 เห็นไหมครับตรงกันนะครับอันนี้ตรงกันนะครับส่วนยอดนี้ก็ตรงกับยอดนี้นะครับ ทศนิยม4หลักเนี่ยบางทีช่วงปลายๆเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเศษ มันเป็นเศษก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ เอาละพอวันที่6นะครับปรากฏว่าจำได้ครับหุ้นขึ้นนะครับ ไปดูที่6แป๊บนึงนะครับวันที่6เนี่ย หุ้นขึ้น22จุดนะครับหุ้นขึ้น22จุด บวก22จุดนะครับเห็นไหมครับมูลค่าแผนตราสารทุนไทยก็เพิ่มขึ้นนะครับอสังหาก็เพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับ ทีนี้ ลองดูนะครับ วิธีแปลงค่ากลับนะครับ จำนวนหน่วยยังคงที่ถูกไหมครับจำนวนหน่วยยังคงที่ แต่มูลค่าเปลี่ยนไปนะครับเอาอสังหาก่อนนะครับหน่วย 14,000 นะครับคูณกับราคาอสังหา ได้เป็นเงินจำนวนเท่านี้นะครับ แผนตราสารทุนไทยนะครับหน่วยที่เปลี่ยนมา 6,100 นะครับคูณกับราคาวันนี้นะครับได้เป็น 140,000 นะครับ พอรวมทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ย 478,000 นะครับ 478,000 เนี่ยก็คือมูลค่าที่เราเห็นในวันที่ ตรงนี้นะครับ 476,000 นะครับเนี่ยจะเป็นมูลค่าที่เราเปลี่ยนแผนได้ตรงนี้นะครับ 470,000 มันหายไปไหน 2,000 ไม่เป็นไรนะครับ ยังงงๆอยู่ เอาเป็นว่าข้ามไปก่อน ทำไมไม่ตรง เอาเป็นว่า เมื่อได้เงินตรงนี้นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนกับแผนอสังหา 100% นะครับแล้วก็เอาจำนวนหน่วยมาหารนะครับหน่วยมาหารนะครับ ก็จะได้จำนวนแผนอสังหาก็คือจำนวนเท่านี้นะครับ 27,065 นะครับ 27,765 นะครับซึ่งเมื่อเทียบกับตอนแรกที่ยังไม่ทำอะไรนะครับก็คือ 27,000 พูดง่ายคือได้หน่วยลงทุนเพิ่มขึ้น53หน่วยนะครับ เห็นไหมครับจำนวนหน่วยเพิ่มขึ้น นะครับยอดนี้ก็จะตรงกันเอาละครับเห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนแผนนะครับ จากวันที่5นะครับ เปลี่ยนไปใช้ จากอสังหา 100% ไปเป็นตราสารทุนไทย 30% นะครับแล้วพอวันที่6ก็เปลี่ยนกลับนะครับไปเป็นอสังหาเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทำให้เราได้หน่วยลงทุนเพิ่ม53หน่วยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีจบ1รอบนะครับก็ ปีหนึ่งได้12ครั้งนะครับบางคนก็บอกว่าเอ้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับนะครับบางคนจะทยอยเข้าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับบังเอิญผมคิดว่า รอบนี้ 30% นะครับ บังเอิญว่าหุ้นมันขึ้นนะครับถ้าหุ้นมันตกอาจจะปรับเพิ่มนะครับก็การทยอยเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับก็เป็นอันจบเสร็จสิ้นพิธีนะครับทีนี้เดี๋ยวต่อไปนะก็เป็นส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ การมองดูเรื่องความเสี่ยงนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมมันชัวร์ไหม เวลาเห็นมันตกแบบนี้แล้วเราเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าโดยปกติถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเวลาหุ้นมันขึ้นมันลงเนี่ยอยากให้ดูภาพนี้นะครับเวลาหุ้นมันลงเนี่ย ทุกท่านสังเกตนะครับว่า เวลามันลงเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็ลงนะครับ ปากกาไม่ชัด เวลามันลงเนี่ย มันก็ลงมาเลยนะครับหรือเวลามันขึ้น มันก็ขึ้นไปเลยอย่างนี้นะครับ อันเนี้ยเราก็ดูง่ายนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะตัดสินใจเนี่ยก่อนบ่าย 3:30ตรงนี้ใช่ไหมครับ ช่วงนี้เราก็ดูเอ้ย ช่วงเนี้ยหุ้นตกนะตกเยอะ เอ๊ะเราแผนของเรามีหุ้นมากหุ้นน้อยเราก็ไปพิจารณาได้นะครับ หรือถ้าเกิดหุ้นขึ้นนะครับเราก็มองว่าเอ๊ะช่วงนี้หุ้นขึ้น เปลี่ยนแผนล็อกกำไรก่อนไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ หรือบางทีเนี่ย เปิดมาตอนเช้าบวกนะครับบ่ายลบแล้วก็เห็นแนวโน้มว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งเราก็ตัดสินใจได้แต่บางครั้งตลาดมันไม่ได้อย่างนั้นนะครับถ้าเป็นอย่างนี้มันรวยทุกคนไปแล้วนะครับ ตลาดนะครับเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากและคาดเดา อาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับยกตัวอย่างนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่12พฤษภานะครับเห็นไหมครับ ช่วงเวลาเนี่ย ถ้าใครดูนะครับใครติดตามใครดูหุ้นบ่อยๆก็จะเห็นว่าเอ้ย มันลบประมาณ 20-30% นะถ้าเปลี่ยนแผนตอนนี้ดีมากเลย ปรากฏว่าพอที่หลังจากที่เราเปลี่ยนแผนเนี่ยในช่วงปิดตลาดจริงๆอ่ะมันกลับเด้งขึ้นมานะครับกลายเป็นว่าถ้าเราคิดว่ามันถูกจริงๆแล้วมันไม่ถูกมันกลับมาเท่าเดิมก็กลายเป็นว่าเราซื้อของแพง อะไรประมาณนี้นะครับหรือ ภาพนี้นะครับภาพวันนี้วันที่27เมษายนนะครับภาพด้านขวามือเนี่ย เห็นไหมครับว่าตลาดบวกยึกยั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 กแล้วก็บวกเหมือนเราจะบวกนะครับเหมือนจะเป็นบวก ถ้าเราจะล็อกกำไรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย บังเอิญเห็นไหมครับว่าหลังจากบ่ายสามเนี่ยมันเกิดการตก หรือว่ามันดอกหลอกเด้งขึ้นเด้งกลับนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากนะครับการที่เราจะดูกราฟดูหุ้นแบบ ละเอียดละเอียดมันเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็คาดเดาได้ยากมากๆนะครับ อันนี้นะครับเหตุการณ์ที่ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับวันที่13เมษายนนะครับ Sell in May หรือเปล่านะครับเห็นไหมครับ ช่วงเวลา ตาบอดของเรานะครับเนี่ย ถ้าใครเห็นนะครับเห็นไหมครับว่ามันจู่ๆมันก็วิ่งปื๊ดนะครับต่ำสุดเนี่ยลบ 70% แล้วโอ้ยแผนนี้ตามแล้วได้ถูกแล้ว ลงไปที่ 1,500 นะครับ พอเรากดเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน เห็นไหมครับว่ามันเด้งขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ย ก็มา บวกขึ้นมาอีก60จุดนะครับจากตรงนี้ขึ้นมาบวก60จุด นะครับปิดที่ 1,548 นะครับไม่ได้ 1,500 นะครับ เห็นไหมครับว่าตลาดเนี่ยมันผันผวนสุดๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ยากที่เราจะ กะว่า จะทำกำไรแบบนี้นะครับหรือจะจับจังหวะนะครับแต่ถ้าใครติดตามเพจเร่งกำไรกบข.ผมจะบอกอยู่ตลอดนะครับว่า มันเป็นเรื่องที่ยาก แต่สิ่งที่เราควรจะเปลี่ยนแผนแบบไหนเนี่ยมันคือการวางแผนพูดง่ายๆคือเรากำหนดไว้ว่า พูดง่ายคือเราไม่ไปดูตามข่าวไม่ไปติดตามสถานการณ์เราก็มองแค่ว่าตอนนี้หุ้นมันอยู่สูง นะครับมันอยู่สูงแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะลงได้เราก็ คิดว่าไปใช้แผนหลักนะครับ หรือบางทีเราคิดว่ามันต่ำมากไปนะครับก็ใช้ตราสารทุนไทย ซึ่งช่วงเนี้ยเราก็ต้องไปแบ่งกันว่ามันจะอยู่ช่วงไหนนะครับอย่างทฤษฎีของผมหรือว่าสิ่งที่ผมคิด อันนี้ต้องตกลงกันก่อนว่าผมเล่าให้ฟัง มันไม่ใช่กฎตายตัวนะครับมันเป็นแค่ จุดที่ผมอ้างอิงของผมเองนะครับส่วนใครจะเอาไปบวกเพิ่ม50จุดลบเพิ่ม50จุดอันนี้ก็แล้วแต่การศึกษาข้อมูลของแต่ละคนนะครับ ซึ่งของที่ผมบอกไว้นะครับว่าคือผมไม่ได้สนใจเลยว่า ข่าวจะเป็นยังไงเหตุการณ์ มันจะเป็นยังไงนะครับผมมองแค่ว่าโดยปกติแล้วนะหุ้นไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,600 นะครับ ถ้ามันมาถึง 1,600 เนี่ยเราควรจะ ใช้แผนที่หุ้นน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ 1,400 เนี่ยมันถือว่ามันอยู่ต่ำแล้วแล้วก็ใช้แผนที่มีหุ้นมากนะครับ แล้วระหว่างเนี่ยเราก็ไปซอยย่อยเอาเองว่าท่านจะเอาตรงไหนเป็นผสมหุ้นทวีเอาตรงไหนเป็นสมดุลตามอายุ นะครับเพราะว่ามันมีหุ้น ไม่เท่ากันนะครับแผนหลักมีหุ้น 22% นะครับ ผสมหุ้นทวีมีหุ้น 35 นะครับสมดุลมี 65 นะครับตราสารทุนไทยมี 100สำหรับบางคนบอกเอ้ยมันหุ้นไทยหุ้นนอกมันเอามาคิดปนกันไม่ได้ผมบอกใช่ครับหุ้นไทยหุ้นนอกมันเอามาปนกันไม่ได้แต่ ผมไม่อยากให้ทุกท่านไปมองว่าอันนั้นตลาดไทยตลาดนอกนะครับอยากให้มองว่าแผนที่เราเลือกใช้เนี่ย มันเป็นแผนที่มีหุ้นนะครับแล้วความเสี่ยงมันก็มีนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านจะแบ่งว่าหุ้นไทยหุ้นนอกเนี่ยท่านก็ต้องไปคิดของท่านเองนะครับสำหรับผมก็มองว่า มันมีแค่แผนเสี่ยงน้อยกับแผนเสี่ยงมากนะครับแล้วเราก็เอามาจัดกลุ่มแล้วเราก็มาเลือกใช้ให้ถูกสถานการณ์นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเสพข่าวนะครับการที่เราไปเสพข่าวแล้วหวังจะเข้าจังหวะที่ถูก จังหวะที่ผิดนะครับอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เรา ไปรับรู้ข่าวแล้วก็จะเครียดเปล่าๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ถามว่าสิ่งที่ผมทำถูกต้องไหมผมบอกผมก็ไม่รู้นะครับแต่ ผมมาเล่าทุกท่านฟังว่าผมก็ไม่ใช่เซียนและผมก็โดนมาเหมือนกันนะครับ คิดว่าหุ้นจะตกนะครับแต่มันก็ หลอกเราก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแผนของผมนะครับหลายคนถามว่าโอ้ยมาเปิดเพจหรือว่ามาแนะนำคนเนี่ยกำไรจะต้องมากผมบอกไม่ใช่เลยนะครับกำไรของผมยังขาดทุนแล้วก็ติดดอยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าใครสนใจนะครับ ขอทุกท่านไปดู ไฟล์ที่มีลิงก์คำว่าเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบตรงนี้นะครับเปรียบเทียบเซตกบข.นะครับ แล้วก็ไปดูตรงที่ผมเขียนว่า DCA ของหน้าทอกนะครับอันนี้เป็นไฟล์ที่ผมจดบันทึก ที่ผม ติดดอยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเกิดอะไรขึ้น ในช่วงวันที่2ตุลานะครับ ผมก็เปลี่ยนแผนไปเป็นอสังหาเพราะคิดว่าหุ้นอยู่ต่ำแล้วนะครับ พอมาถึงปัจจุบันนะครับข้อมูลวันที่ล่าสุดเนี่ยก็คือวันที่10เมษายนเนี่ย ยอดแผนเนี่ยติดลบอยู่ 5% นะครับ ติดลบอยู่ 5% ดูแล้วเหมือนจะน้อยนะครับแต่ความจริงอ่ะอย่าลืมว่า แผนหลักเนี่ยมันก็ขยับตัวต่อไปนะครับผมก็เลยมาทำการเปรียบเทียบนะครับดูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับให้ดูสังเกตตรงนี้ ตั้งแต่วันที่2นะครับที่ผมใช้แผนอสังหา จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่า 470,000 นะครับอันนี้เป็นฐานเทียบ ถ้าวันนั้นผมใช้แผนหลักนะครับผมจะมีมูลค่า 530,000 พูดง่ายๆนะครับส่วนต่างเนี่ยเสียโอกาสไป 530,000 เอ้ย 53,000 นะครับ แต่ถ้าวันนั้นผมไปใช้แผนตราสารทุนไทยนะครับยอดเงินปัจจุบันของผมเนี่ยจะ 630,000 พูดง่ายๆคือเสียโอกาสไป นะครับ เสียโอกาสไป 150,000 นะครับ นี่นะครับถามว่าผมเปลี่ยนแผนก็ไม่ใช่ว่าผมจะมีกำไรนะครับแล้วผมติดใครที่ติดตามก็บอกว่าเฮ้ยจะมาเปลี่ยนแผนตามผู้ช่วยทอกทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับยังไงขอทุกท่านใคร่ครวญนะครับแล้วก็ไปเลือกเส้นทางของตัวเอง ซึ่งถามว่าเอ้ย ผมเสียโอกาสขนาดนี้เนี่ยนู่นนี่นั่นไหมผมบอกก็เฉยๆนะครับเพราะ ก็อย่างที่บอกใน คลิปของการลงทุนของผมใน episode 2นะครับที่บอกว่า ของผมมีกระจายไปหลายสินทรัพย์นะครับแต่ว่าพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันก็ยังโอเคนะครับคำว่าโอเคเนี่ย มันอาจจะเทียบกับกบข.ที่ได้ร้อยละ7ร้อยละ8ไม่ได้นะครับแต่มันก็โอเคกว่าการฝากธนาคารนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดพิจารณาดูตัวเองให้รอบคอบนะครับเพราะเงิน ของแต่ละคนไม่เหมือนกันการรับความเสี่ยงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับยังไงก็ขอให้ท่าน พิจารณาอีกทีนะครับเอาละพอพูดถึงเรื่องตกแบบอสังหาขึ้นแบบตราสารทุนไทยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่ถ้าเกิดท่านวางแผนให้ดีๆมันก็ยังพอเป็นไปได้อยู่ นะครับแต่ให้เล่าให้ฟังเรื่องนึงนะครับ ในช่วงสิ้นปีนะครับในช่วงนี้ ผมก็ใช้ทฤษฎีนี้แหละครับ ตกแบบแผนหลักขึ้นแบบอสังหาเอ้ยไม่ใช่ตกแบบอสังหาขึ้นแบบตราสารทุนไทยแต่บังเอิญ ไปโดนตลาดหลอกครับตลาดเนี่ยมีการยึกยึกยักยักนะครับไม่เป็นไปตามที่คิดผลปรากฏว่า ตอนนั้นก็พูดง่ายๆครับไส้แตกนะครับก็ หน่วยลงทุนหายไป81หน่วยนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย เร่งหน่วยลงทุนนะครับ ได้เพิ่มขึ้นมา53นะครับก็ยังเหลือ เปลี่ยนแผนและผิดพลาดไปเนี่ยอีกประมาณ20กว่าหน่วยนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนแผนเนี่ยบางทีก็ถูก ผิดบางทีก็ถูกนะครับก็ สุดท้ายตลาดจะเฉลยเองนะครับหรือถ้าใครไม่มั่นใจเหมือนเดิมครับอยู่เฉยๆนะครับเพราะท่านเลือกแผนเนี่ย น่าจะเลือกดีที่สุดแล้วบางครั้งเนี่ยมัน มีข่าวมีอะไรที่ท่านไปเสพมามันก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ย ไม่มั่นใจนะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องคิดรอบคอบหรือใช้แผนที่เหมาะสมนะครับมีโอกาสทั้งขึ้นและลงที่ผมได้พูดมาหลายครั้งนะครับว่าแผนสำรับนะครับแผนหลักผสมหุ้นทวีสมดุลตามอายุเนี่ย ในสภาวะตอนนี้เนี่ยก็เป็นแผนที่มีความเหมาะสม นะครับ หมายความว่ายังไงนะครับขอให้ดูภาพนี้ เขียนนิดนึง แผนตอนนี้เนี่ย ก็คือ ถ้าหุ้นอยู่ในช่วงนี้นะครับ ถ้าเราอยู่สมดุลเรายังเหลือสมดุลแผนหลักผสมหุ้นทวีนะครับพวกนี้เนี่ย มันยังมีส่วนที่ท่านจะไปใช้ตราสารทุนเมื่อหุ้นตกลงไปอีกนะครับ สำคัญคือตอนตกมันจะตกหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามันไม่ตกมันขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยท่านก็ได้กำไรมากกว่าการใช้แผนหลักนะครับเพราะผสมหุ้นทวีสมดุลตามอายุเนี่ยมันมีหุ้นมากกว่าพูดง่ายคือเรามีแค่ ได้มากนะครับอันนี้ได้น้อย อันนี้ได้มากนะครับ ถ้าอยู่แผนหลักอย่างเดียวคือไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ไปตามปกตินะครับเห็นไหมครับว่าเราจะมีแค่ได้มากกับได้น้อยนะครับ ก็ขอทุกท่านลองพิจารณาทีนึงสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ท่านจะต้องไปทบทวนความรู้การลงทุนนิดนึงนะครับเอาละ ถึงตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ผมก็จะกระชับอีกภายในเวลาอีกประมาณ5นาทีนี้อยากให้ทุกท่าน สังเกต และก็ทบทวนกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการที่เราติดตามตลาดหุ้นไทยนะครับเนี่ยครับเซ็ตนะครับเขาเรียกว่าเซ็ต ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันมีขึ้นมันมีลงนะครับ ส่วนหน่วยลงทุนของกบข.เนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงเหมือนกันแต่แนวโน้มเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับแนวโน้มมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เซ็ตก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเพราะอะไรเพราะมันคือการลงทุนนะครับ คือตลาดหลักทรัพย์ถ้าท่านคิดว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย แนวโน้มมันจะตกนะครับในอนาคต หรือมันจะตกไปตลอด ถามว่าอีก20ปีข้างหน้านะครับณปัจจุบันเนี่ยหุ้นเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนมันควรจะขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่ามันควรจะต่ำ อันนี้แหละที่ท่านก็ต้องไปวางแผนแต่ในระยะยาวนะครับแผนกบข.เนี่ยมันก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันมีขึ้นแค่ขึ้นมากกับขึ้นน้อยขึ้นเร็วกับขึ้นช้านะครับ บางแผนบางอะไร มีการติดลบมีอะไรก็จริงนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเป็นไปตามตลาดหลักทรัพย์นะครับ ทีนี้แหละสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทุกท่านแยกให้ออกก็คือ กองทุนกับหุ้นนะครับ ซึ่งอยากให้ทุกท่านทราบอย่างหนึ่งว่า อันนี้ผมยกตัวอย่างกราฟ หุ้นตัวหนึ่งนะครับกราฟกองทุนรวมตัวหนึ่งที่ลงทุนในเซ็ต50นะครับกองทุนรวม นะครับกองทุนรวมที่ลงทุนในเซ็ต50ตัวเดียวกันเลยนะครับต่างกันตรงที่อันนึงสะสมมูลค่าอีกอันนึงปันผลนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่ ทุกๆ3เดือน6เดือนปีนึงเนี่ย ตัวปันผลเนี่ย ก็จะมีเงินปันผลออกมานะครับทุกครั้งที่เงินปันผลหน่วยลงทุนก็จะถูกลงนะครับมันทำให้ ราคามันไม่ค่อยขยับนะครับเห็นไหมครับว่า2ตัวเนี้ยเริ่มต้นมาใกล้เคียงกันเลยแต่พอมันเริ่มปันผลนะครับไอตัวที่ปันผลอ่ะ มูลค่ามันก็จะไหลลงนิดนึงนะครับแล้วทุกครั้งที่ปันก็จะไหลลงนะครับมันจะทำให้ ความต่างของตรงเนี้ยค่อยๆต่างกันมากขึ้น ต่างกันมากขึ้นนะครับต่างกันมากขึ้น เห็นไหมครับ ซึ่งมันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ท่านต้องสังเกตแล้วก็ต้องให้เข้าใจนะครับกบข.นะครับของเราคือตัวนี้ สะสมมูลค่าไปเรื่อยๆไปจนถึงวันที่เราเกษียณแล้วก็ได้เงินออกมานะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย มันมีการปันผลเพื่อเอาเงินสภาพคล่องเงินปันผลกลับมาใช้หรือว่าจะเอาไปทำอะไรกลับไปซื้อใหม่อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนและก็ ทำความเข้าใจนะครับว่า อายุราชการน่ะ เราเหลืออีกกี่ปีนะครับ เราเหลืออีกกี่ปี แล้วการสะสมของมันเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านจะเอากราฟหุ้นนะครับที่มันมีการปันผลแล้วก็มาบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวมันก็ตกเดี๋ยวมันก็นู่นก็นี่ มันอาจจะใช่แต่กบข.ตกไม่เยอะครับเพราะในระยะยาวอ่ะ มันคือการสะสม เวลามีปันผลมีอะไรเข้ามานะครับ มันก็จะค่อยห่างไปห่างไปเรื่อยๆนะครับเวลาที่ใครนะครับเอากราฟ หุ้นมาให้ท่านดูนะครับแล้วบอกว่าเนี่ยหุ้นไทยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันจะตกลงไปถึง400 200นะครับเนี่ย แสดงว่าเขาไม่ได้เข้าใจหลักการลงทุนของกองทุนเลยนะครับว่า มันมีโอกาสตกก็จริงแต่เวลามันตกอ่ะ อย่าลืมว่าช่วงที่มันจะตกนะครับ เดี๋ยวดูช่วงนี้ ช่วงที่มันสะสมเงินปันผลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เวลามันตกอ่ะมันตกไม่เยอะมันจะตกแค่นิดเดียวเพราะว่ามันมีเงินปันผลที่มันเก็บสะสมมานะครับ แต่หุ้นน่ะมันมีโอกาสที่มันจะตกลงไปได้นะครับตรงนี้แหละที่อยากให้ ทุกท่าน พิจารณาอย่างรอบคอบแยกให้ออกนะครับว่ากบข.คืออะไรเล่นหุ้นคืออะไรนะครับ แม้ว่า มันจะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันการลงทุนเหมือนกันนะครับแต่ ต้องแยกให้ออกว่าระหว่างกองทุนกบข.กับหุ้นเนี่ยคืออะไรนะครับเริ่มต้นง่ายๆนะครับก่อนที่จะจากกันผมก็จะฝากทุกท่านไว้ว่า สิ่งที่เพจเร่งกำไรกบข.ได้นำเสนอนะครับก็คือ การเปลี่ยนแผนกบข.นะครับ แล้วก็ความรู้ประปรายนะครับเล็กน้อยเกี่ยวกับกองทุนรวมนะครับหรือว่าการลงทุนตลาดหลักทรัพย์ซึ่ง ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ ก็ต้องบอกทุกท่านว่า ในตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากองทุนรวมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้ง่ายนะครับไม่ได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีเครื่องมือคือกบข.แล้วเราก็ออมเพิ่มเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับแต่ผลตอบแทนมันอาจจะไม่หวือหวาผลตอบแทนมันอาจจะคาดหวังได้ 4-8% ต่อปีนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไปกองทุนรวมท่านอาจจะได้ถึง 15% นะครับหรือพอร์ตหุ้นเนี่ยท่านอาจจะได้ถึง เท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่รู้แต่ว่ามากกว่า 20-30% มันก็เป็นไปได้ นะครับแต่ติดลบมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยความรู้ ก็พัฒนาได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับทุกท่านและก็จะไปจุดประกายให้หลายๆคนนะครับ เริ่มต้นศึกษาการลงทุนนะครับใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์ นะครับเพื่อความมั่นคงในชีวิตหลังเกษียณนะครับเพจเร่งกำไรกบข.ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง คลิปนี้ก็จัดทำโดยแอดมินที่ไม่มีใบอนุญาตดังนั้นทุกอย่าง ที่ท่านใช้ในการตัดสินใจในการเปลี่ยนแผนท่านจะต้องตกผลึกและก็ใคร่ครวญโดยรอบคอบนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตจากกันตรงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ